อืม ก็สวัสดีครับผม Master White กับการ cast เกม Super Mecha Champions ก็นี่เป็นคลิปที่ 3 แล้วเนาะ ที่เรามาเล่นกันก็ยังอยู่ในโหมดของแมตช์ราชาชัยชนะนะฮะ ก็เนื่องจากที่มันมีแมตช์อื่นๆด้วยแหละ แต่ผมยังไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัด และผมก็ตื่นมาเวลานี้ด้วยเนาะ โอ้โห แม่งมีคนโหดไปไหน มันอยู่ดีๆก็ได้การ์ดแล้วก็ใช้เลย โหดเกินบางที ทองคำอยู่ตรงนี้นี่เอง มา ขอสักหน่อยเถอะ สเก็ตบอร์ด เนี่ยสำคัญ แต่ว่าสำคัญกว่าคือยา เฮียนเดียวไม่ไหว ตอนนี้ขอยังไม่สู้ดีกว่า ขอไปเก็บของให้มันเรียบร้อยก่อน โอ้โอ ทองคำอยู่ไหน ของทองอยู่ไหน อึ๊บ เดี๋ยววะ อ๋อ นั่นไง ป๊าดได้ของทองรัวๆเลย ก็ไม่มีปืนไง ปืนดีๆนี่หายาก ใช่ว่าทุกคนจะหาได้หน่อย มันก็หาได้ทุกคนแหละแต่ ละ อย่าพึ่ง แป๊บนึงดิ มา พร้อมละ มึงอยู่ไหน ฮะ หาเรื่องกูเมื่อกี้มึงอยู่ไหน ห้าวเป้งนักใช่ปะ มีสี่อันกลัวอะไร นั่นนี่ซาจำวิถี โอแทนไหนดี ของทองไม่ใช่หาได้ง่ายด้วย เมื่อกี้เห็นกล่องม่วงอยู่จะเอายาสักหน่อยหายไปไหนวะนั่น ตาล นั่นมีของดีซะด้วย เนี่ยยิงเทียร่วงเลย โห กั้นซะ เดี๋ยวดูซิสักนัด เอ้า ลืมไปมันใช่หุ่นยนต์นี่หว่า ทำไม ไม่ไหวละ เอ้า ขอซ้ายมือมีคนเหรอ ต้องรีบๆไปละ ขอเอาของที่ได้ก่อนแล้วกัน ซ่อมหุ่นยนต์ ลูกซอง ไม่พอใจ เอาอีก โลภไม่พอ มันยังโลภอยู่ มีอะไรดีๆอย่างเช่นยาอย่างเงี้ย มีไหม ติดสิมึง ติดสิ ข้างหน้ามีคุมะ ปืนคาราเมล สู้ตรงนี้ไม่ไหวแน่ เราคงจะยื้อ มันเห็นเราแล้วเหรอ นั่นไง มันเล่นกูละ นั่นไง ชัดเจนมาก ขอดูประสิทธิภาพหน่อยสิ โอ้โหดมากโหดมากโหดมาก โอ้โอ้ <laughs> เกินเนี้ยสองอันก็แตกกันดิ ทองคำซะด้วย ถ้าได้ชัวร์ไง 300% เสียงมาแล้วแต่ว่าลูกศรไม่ขึ้น คืออะไรวะ ออกมาแล้วแตกละโอ้ของเพียบที่ใส่ให้ได้ไหมไม่มี ทิ้งหมดเลยไม่มี โอ้สกายลาก็สกายลาก็ตอนนี้ไม่ทันละ อุ้ยชิบหายกดผิด อะไร ล่วงสอง เก็บรูทสาม ฟุตฟูมาสองโอเคคุ้มละ เศร้าหุ่นแป๊บ โอ้ โอ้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 ตัวอะไรวะ คูมะ ข้างบนไม่คุ้มค่าขอ โอ้โหคูมะมาสองที่เลย ทรานซัม มีอะไรเขียวๆขึ้นมาด้วย กำลังรุดก่อน อันโดรเมด้าเหรอ สกายล้างลูกพ่อจัดไป ไม่ อูวอริเดอร์ นั่นเจอทองคำจนได้ คุมะอยู่ข้างหน้า มึงคาราเมลอยู่ข้างหน้า เอาไงดีทุกคน กูก็มีกลยุทธ์นะไม่ใช่อยู่ดีจะสู้ก็สู้ เกียนสัตว์มันต้องเป็นของกู เจอข้างหน้าแล้ว ไหนอยู่ไหนอาเธอร์หาย โอ้โหเกิน โอ้เกิน ยิงไม่ทันกันเลยทีเดียว โหมันรู้ละสกายลักกูพ่อออกตัว มันกะฆ่ากูชัดเลยไม่ใช่เนี่ย นี่มันบ้านแรกที่เราเข้ามาเลยไม่ใช่เนี่ยสตัน ออกไม่ได้ตาย เอาที่สี่เหรอวะ มันไม่ได้เก่งหรอกมันแช่แข็งกูนี่ ขยับไม่ได้ หน่อยแน่ถ้ามีอะไรอีกหน่อยแล้วก็จะจัดให้ยับเลย เข้าใกล้ได้เลยตาลแน่ๆล่ะ เฮ้ย โอเค พอดีเป๊ะ